สวัสดี ชาวโลกทั้งหลาย วันนี้คือวันพุธที่ยี่สิบห้า ใช่ปะเนี่ย ใช่ดิ สวัสดีพี่น้องชาวโลก ทั้งสิ้น เจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นคน ที่กำลังดูช่อง ยิปซีสะท้านแมจิก ชื่อเล่นๆว่า How to do ทะลุจิต มันทะลุจิตทะลุใจขนาดไหนก็มาดูกันนะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ดูยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะสถานการณ์คนพุธจะเป็นไงครับ มาดูนะครับ ไกลไปแล้ว อ่า สิบใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบครับคุณครู <laughs> อ่ะ ดูสถานการณ์จากตัวแรกเป็นหลักก่อนนะ อ่า สเตนคือผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงอึด ผู้หญิงมึน ผู้หญิงลุย ผู้หญิงบู๊ ผู้หญิงบ้าพลัง ผู้หญิง มีแต่ความ ทบทวนอย่างดีแล้ว แต่ตรองแล้ว ก็พร้อมกับ จะลุยแล้วครับ โทรศัพท์ก็จะตัดเป็นช่วงๆนะครับ ถ้าอะไรมัน ขาดตอนก็ขออภัยครับ พี่เขาใช้เขามานานเขาก็คงจะเหนื่อย เหนื่อยแล้วเขาก็จะแสดงออกด้วยการแกล้งอย่างนี้แหละ งอน ขี้งอนนะเราอะ <laughs> อ่ะ มาดูภาพรวมใหญ่นะครับ สถานการณ์โดยทั่วไปนะครับ สถานการณ์ทั่วไปโดยภาพรวมอ่ะ คือมีการเบื่องานและการที่แบบจะพร้อมจะออกจากงาน แล้วก็ อาจจะเจองานที่ถูกใจแล้วก็ได้ ถูกใจอาจจะไม่ใช่ ถูกกับ จิตหรือถูกกับตัวเองก็ได้นะ หนึ่งไม้เท้าครับ เป็นตัวบอกว่าได้เจองานที่ถูกใจหรือว่าได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้ หลังจากตกงานมานานก็ได้ครับ เพราะว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยมันจะเป็นคนประมาณอารมณ์อยู่ประมาณว่า จากสิ่งแวดล้อมเป็นพิษก็ใช่นะแต่ส่วนมากจะมาจากตัวเขาเองนะครับตัวเขาเองคือ เหมือนเราอะเหมือนผมอะสมมุติว่าผมมีทำงานอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บ เฮ้ยเฮียเพื่อนมันเป็นขับรถ แค่ไปขับรถตอนเช้าตอนเย็นกลับมันได้เดือนละสามหมื่นเลยเหรอวะเออเฮ้ยเราไปทำมั่งดีกว่าอะไรเงี้ยอ่ะผมก็ไปที่ถ้าไปแล้วเราต้องดูดวงเลยเว้ยแล้วดูยังไงวะเออ เนี่ยประมาณเนี้ยอยู่ก็ไม่มีความสุข ไปก็ยังไม่กล้าสุ่มเสี่ยงประมาณอย่างเงี้ยนะครับก้าวไม้เท้าแต่นี่มันขึ้นมาแล้วนี่มันกระโจนแล้วมันยกล้อแล้วมันไปแน่นะครับ จะเจอดีหรือไม่ดีไม่รู้ขอวัดนะครับ อ่ะถ้าย้ายงานเปลี่ยนงานอ่ะ <coughs> ก็เปลี่ยนไปเลยครับ แต่ถ้ามันเป็นงานที่ ใครไปอีกรอบกลับมาใหม่อ่ะทำไมไม่บอกไปตรงๆเลยอืมผมเคยผมเคยทำผมเคยลุยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่หลายที่แหละ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเว็บพนันแฝงร่างแฝงตัวมาแต่ตอนนี้มันเป็น บริษัทส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นในบริษัท ขนส่งพัสดุส่งขนส่งอะไรพวกนี้มันเยอะตอนนี้มันมันทำกันเยอะแล้วก็จะเป็นชื่อพวกนั้นแต่ผมยังไม่ลองเข้าไปมีอยู่ที่หนึ่งผมลองเข้าไป ถ้าพร้อมแล้วก็ เปิดมาเลย ด้วยการสมัครห้าร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะส่งงานให้ทำอะไรประมาณนี้ พอโอนเข้าไปเสร็จปัง มันก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ต้องโอนอีกหนึ่งพันเพื่อเป็นค่าเอกสารเป็นการที่ว่าพี่จะไม่เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนใจเย็นไอ้น้องทำไมต้องโอนอีกอะแล้วทำไมไม่บอกไปเลยทีเดียวอะ อ้าว ก็มันต้องมีอยู่แล้วทุกคนก็รับทราบกฎนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คุณบอกเสียห้าร้อยเลยได้ทำงานเออคุณไม่ได้บอกว่าต้องเสียค่าของค่าสินค้าค่าอะไรที่คุณจะส่งมาให้ผมทำอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้บอกนี่ ก็ก็ทุกคนนี้สุดท้ายแล้วมันก็ ไอ้ธงชัยไก่แก้วเนี่ยแหละครับไอ้บัญชีคนชื่อเนี้ยครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนรู้เรื่องหรือเปล่ากับไอ้เรื่องเนี้ย แต่ชื่อเขาแน่นอนครับย้ำอีกทีด้วยชื่อธงชัยไก่แก้วเนี่ยเอาเงินผมไปห้าร้อยจะเป็นปีแล้วมั้ง ทำไมคุณจะต้องหลอกลวงทำไมคุณไม่บอกเขาตรงๆครับคนก็อย่างหวังอยากได้งานนะไม่ไม่ได้หวังงานสบายด้วยซ้ำหวังมีรายได้ทุกวันแค่นั้นเองทำไมคุณไม่บอกเขาไปตรงๆอะครับเออ เหมือนสินค้าครับสินค้าทุกอย่างถ้าผมสงสัยผมผมสงสัยผมจะต้องทดลองเพราะถ้าผมจะลุยบี้เข้าไปเลยครับอืมอ่าใช้แล้วเป็นยังไงใช้เป็นอย่างนี้เออเออแล้วก็เลื่อนได้ทำให้นี่ได้ทำให้นู่นได้แล้วถ้าไม่กินนะสมมุติถ้าไม่กินนะ ก็ไม่กินพี่ก็ต้องออกกำลัง พี่ก็ต้องกินอาหารให้มีประโยชน์นะพี่ก็ต้องพักผ่อน อ่ะถ้าอย่างไงไม่ต้องกินก็พักผ่อนออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์ก็ไม่ก็ไม่ต้องเสียกันนี่ก็ดีกว่าปะ ก็อาจจะดีนะพี่แต่ว่าอ่ะตัวนี้ไม่ได้ช่วยอ่าช่วยอะไรก็ไม่รู้อะแต่ถ้าหยุดกินได้ไหมล่ะ หยุดกินมันก็จะกลับมาอ้วนใหม่หรืออะไร เฮ้ย ถ้าคุณไม่กล้าเรื่องอะไรอ่ะผมกล้ามาแทบทุกเรื่องครับผมสงสัยเนี่ยตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่เนี่ย จ้างไปเป็นแอดมินอ่าเป็นคนทำงานที่บ้าน เวลานี้เท่านี้มันไม่ชัดเจนไม่ยอมบอกต้องให้ติดต่อเขาไปในข้อความข้อความแล้วก็ต้อง add ไลน์เป็นเพื่อน add ไลน์เป็นเพื่อนแล้วมันก็ต้อง โอ้ย ตอนนี้ โดยส่วนรวมประเทศไทยคนไทยส่วนใหญ่มันก็จนเครียดไม่มีเงินกินเหล้ากันแล้ว <laughs> คนขี้โกงก็เยอะคนหลอกลวงก็แยะนะครับ ก็ใช้สติกันหน่อยนะครับอันนี้ไม่ได้นอกเรื่องนะนี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยเพราะไอ้ว่างานเสริมงานพาร์ทไทม์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเนี่ยพอทำไปแล้วคุณเสียเงินไปแล้วเสียเงินเพื่อสมัครเสียเงินเพื่อเป็นค่า อะไรอ่ะ รับประกันนู่นประกันนี่อะไรอ่ะ ผมไม่รู้ผมรู้โดยส่วนใหญ่แล้วไม่มีองค์กรไหนออกปีออก ออกแบบมาเพื่อให้ตัวเองเสียเปรียบ ลูกจ้างหรือคนทำงานหรอก ไปก็ไม่ต้องไปทำกับมัน ในที่สุดแล้วตัวเราก็พึ่งตัวเองอ่ะดีที่สุดอ่ะครับเรื่องงานนะครับจบไปถ้าคุณอยากทำงานนอกเวลาทำงานเพิ่มคุณก็ทำให้มันคิดว่ามันคืองานหลักได้ได้หลักอีกทางหนึ่งไปเลยครับซึ่งตอนนี้ในความเป็นจริงส่วนใหญ่อะทำอาชีพเดียวอะมันพอกินแต่มันไม่พอใช้นะ เออ กับข้าวเนี่ยตอนเนี้ยจากถุงละยี่สิบอะช่วงเวลาไม่ถึงสามสี่ปีด้วยซ้ำตอนเนี้ยกับข้าวเปล่าๆตักมายังต่ำกว่าห้าสิบหกสิบแล้วนะ ถ้าสองอย่างนี่หกสิบเลยนะ สองอย่างมาผสมกันด้วยนะเออถ้าอย่างเดียวก็ห้าสิบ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 อ่ะ ราดข้าว เออราดข้าวก็ ไม่รู้ว่าผัดกะเพรามาตรฐานอยู่ที่ห้าสิบบาทแล้วอ่ะ แล้วทำไมอ่ะเรา อยากเห็นคนที่ มีกินมีใช้เหลือเฟือไม่ได้อ่ะจะต้องขึ้นราคาเห็นเหมือนเขาจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ให้ก็ขึ้นราคา สุดท้ายแล้วเป็นยังไงอะครับ ก้มหน้ารับกรรมที่ทำก็นั้น <laughs> อย่าคิดว่าก้มหน้ารับกรรมนะครับเราทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราได้มันใช้มันอยู่ทำ อะไรอะทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราจะต้องไปเริ่มทำกับสิ่งที่เราลงทุนไปแล้ว เราทุ่มเทหัวใจไปแล้ว ถ้าจะทำอะไรทำให้เต็มที่ไปเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะคุณต้องทำอยู่แล้ว คุณทำไปเบื่อไปแล้วคุณจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะถูกไหมครับเนี่ยก้าวไม้เท้าเนี่ยทำไปเบื่อไปอยากออกก็เสียดายเดี๋ยวออกไปแล้วตกงาน แต่ให้อยู่อยู่แบบ ทำจริงๆจังๆก็ไม่ได้อีก มันน่าเบื่ออีกนะเบื่อเบื่ออยากๆครับเก้าไม้เท้า เก้าอันน่ะถือไว้อันเดียวแล้วเหมือน ดวงจิตออกจากที่ทำงานไปแล้ว <laughs> ที่ประจำอ่ะ เหลือแต่สังขารน่ะจิตออกไปแล้วแปดเนี่ยเหลืออยู่อันหนึ่งหวงแหนไว้ว่ามันคือค่าใช้จ่ายค่าได้ได้ ผมก็ยอมรับถ้าใครจะบอกว่าผมเป็นคนที่ไม่สู้งานเกี่ยงงานเก็บเหยียบขี้ไก่ไม่พอเลยมันเป็นปัญหาของสมองพวกคุณครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมไม่ชอบ การทำงานที่มันเอาเปรียบ จ้างให้ทำอย่างนี้บอกให้ทำอย่างนี้แล้วมาเพิ่มอย่างงู้นอย่างนี้ให้ทำ ทำให้อ่ะทำให้ทำให้อ่ะไม่รู้จักพออีกให้เพิ่มเพิ่มอีกแต่รายได้ไม่เพิ่มค่าแรงไม่เพิ่มผมไม่ทำ <laughs> ผมก็ไม่ทำแล้วก็ระบบที่มีมีระบบเส้นสายมีระบบเด็กใครเด็กคนนู้นอย่างนี้ผมก็ไม่ร่วมทำด้วยครับ เพราะว่าผมไม่ชอบทำอะไรบนความรู้สึกที่ฝืนและอึดอัดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความสุขเลย เราได้เงินมาก็จริงนะครับ ได้ใช้แบบอย่างที่อยากใช้ปะล่ะเออ เนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้อกับข้าวมาเมื่อเย็นเนี่ยเออ โหแม่ค้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดทั้งทั้งที่ขายเป็นระวิงนะ แต่ก็รู้จักกันกับผมเพราะผมเป็นคนกวนตีนเขาไปเรื่อย <laughs> เขาเห็นหน้าผมก็จะยิ้ม บอก ดูที่เธอแบบอืม ก็มันเป็นปัญหาของพี่ไม่ใช่ปัญหาของผมนะเออ <laughs> ผมบอกพี่แล้วนะ ล่าสุดเมื่อไม่นานเนี่ยก็ ออกกำลังกายแข็งแรงจะตายหัวใจวายตายเลยอืม แล้วทุกอย่างที่ทำมาล่ะทุกอย่างที่เรียนมาทุกอย่างที่ทุ่มเทมามันคืออะไรครับมันก็สูญหายไปกับ จบนั่นคือมันอาจจะเป็นกรรมเป็นวาระอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ผมบอกพวกท่านนั่นคือว่า ทุกนาทีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยทำให้มันมีความสุขอะไม่รู้อะจะสุขอย่างเดียวทุกข์ไม่เอาเครียดไม่รับแค่นั้นเองครับอ่ะกลับเข้ามาเรื่อง การงานเรียบร้อยการเงินมีเก้าเหรียญเนี่ยเก้าเหรียญนั้นมันมีเงินอยู่กับตัวอยู่แล้วนะครับในความเป็นที่มันเป็นเก้าเหรียญเนี่ยคืออาจจะไม่ได้กระสนเรื่องการเงินก็ได้ครับเพราะว่าเก้าเหรียญเนี่ย อ่า มันมีเงินเงินเก็บ เงินจากอ่า ทำงานมาได้เงินจากที่ทำธุรกิจหรือจากมีคนอุปถัมภ์เลี้ยงดูมันใช่หมดนะครับเก้าเหรียญเนี่ย เก้าเหรียญนี่พร้อมจะทุ่มเทเงินให้กับอะไรไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการเงินน่าจะมีปัญหาเรื่อง The Strength เนี่ย บนหัว Strength นะมีเครื่องหมายอะไรครับท่านลองดูให้ดี ไหมแจ่มใช่ไหม เครื่องหมายไม่รู้จบ นั่นแปลว่ามีความทะเยอทะยานนั่นคือทัศนคติด้านบวกมองให้ดีๆคือความทะเยอทะยาน แต่ถ้ามองในด้านลบถ้าใครคิดอ่ะโอ้อีนี่แม่งไม่รู้จักพอนั่นประมาณนั้น ดู The Magician ครับ The Magician ก็เหมือนกันครับ The Magician ก็มีบนหัว อันนี้คือความคิดไม่รู้จบนะครับ Magician เนี่ยที่บอกว่าเป็นไพ่หมอดูไพ่นักพูด เป็นไพ่นักมายากลคือสามารถเสกสิ่งอะไรที่มันประหลาดประหลาดทำได้ที่ว่าทำไม่ได้ Magician จะทำได้หมดทำได้หมายถึงเสนอแนวคิดความคิดนะคิดต่างคิดแปลกเนี่ยทำได้หมดครับ แต่ว่าไม่ใช่ลงมือเองแล้วทำได้ตลอดไปครับ Magician มันอย่างผมเป็นหมอดูเนี่ยผมพูดไปบางเรื่องผมก็ทำไม่ได้นะครับแต่ผมรู้วิธีอ่ะผมเห็นภาพอ่ะแต่ให้ทำทำไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ <coughs> อ่ะเรื่องการเงินก็ แถมมีไพ่ The Sun อ่ะไพ่ The Sun คือไพ่ด้านบวกนะครับ รอบตัวคุณอ่ะ มันก็พร้อมจะมีคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่เอ่ยปากเนี่ยอย่าง The Strength ว่าผู้หญิงผู้ชายมันก็จะปากหนักครับพูดน้อย แต่พูดทีก็ยิงเข้าคู่หัวใจตายหากันเกลื่อนประมาณแบบนั้นอ่ะนะครับ ทัศนคติหรือวิธีคิดสำคัญที่สุดครับคุณจะอยู่ บนโลกนี้ยังมีความสุข คุณต้องคิดให้ได้คิดให้เป็นนะครับผมไม่ได้บอกว่าใครโง่หรือใครฉลาดนะครับ ไม่มีใครฉลาดมาตั้งแต่เกิดหรอกครับ แต่ถ้าเรื่องสู้อะใช่สู้มาตั้งแต่เป็นสเปิร์มอะคิดดูอะสเปิร์มมันเป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันล้านตัวเราจึกเข้ามาเราชนะได้นี่คือสู้มาแล้ว อืมแต่ถ้าคุณจะสู้อ่ะ ก็ คุณจะใช้คำว่าชีวิตต้องสู้อ่ะถ้าคุณใช้คำนี้คุณก็ต้องสู้ให้จริง ไม่ใช่สู้ไปเบื่อไปสู้ไป ร้องไห้ไปไม่ได้มันไม่ได้เกิดประโยชน์ครับมีแต่เสียกับเสียนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ในวันนี้เพราะว่าไพ่ The Strength เป็นไพ่ใหญ่ โดยภาพส่วนใหญ่แล้วว่ามันไม่คือผมไม่อาจจะไม่เป็นทุกคนนะครับคนที่เกิดวันพุธที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ย The Strength คือมัน มันไม่เคยได้อะไรง่ายๆเลยอ่ะมันได้อะไรมันต้องเหนื่อยรากแตกตลอดเลยอ่ะ <laughs> จะเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นถ้าเหนื่อยเราก็ต้องให้คุ้มครับถ้าไม่คุ้ม ไม่ไม่เป็นเหนื่อยครับไม่ต้องไปเสียเวลาไม่มีหรอกครับงานหายากงานหายากตั้งแต่ผมจำความได้อายุเจ็ดขวบมั้งเข้าปหนึ่งอ่ะเรียนเก่งเรียนเยอะจะเป็นคนงานมันหายาก จนทุกวันนี้คำว่างานหายากก็ยังทุกวันนี้คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ยังคงอยู่ แต่ ตอนนั้นผมเจ็ดขวบตอนนี้ผมห้าสิบกว่าแล้วอะ ผมก็ยังอยู่มาได้นะครับทุกคนที่อายุน้อยกว่าผมหรือมากกว่าผมก็ยังอยู่มาได้นะครับสุดท้ายแล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับมันเกี่ยวกับตัวเราครับมันเกี่ยวกับตัวเราล้วนๆเลยครับ คุณเจอเจ้านายที่บ่นงี่เง่าเอาแต่ใจด่าเตลิดเปิดเปิง แต่ให้เงินเดือนคุณ สมมติสักห้าหมื่นเดือนละห้าหกหมื่นเงี้ยอ่าคุ้มที่มึงด่าแล้วมึงให้ตังค์มึงด่าไปเลยมึงบ่นไปเลยถ้าเงี้ยคุ้มผมก็ยอมเอาดิ เอาเลย แต่ถ้ามันไม่คุ้ม เหลือเวลาที่ตัวเองจริงๆอ่ะคือเวลานอนเหรอแค่นั้นน่ะไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวไม่มีเวลาที่จะไปซื้อดูซื้อนี่ไปผ่อนคลายไปสังสรรค์กับเพื่อนเลยเหรอไม่มีเลยเหรอต้องรอวันหยุดวันหยุดบางทีวันหยุดก็แทบจะไม่ได้ ทำอะไรนอกจาก ซักผ้า <laughs> ตากแอร์ในที่ทำงานกลับมาบ้านนอนห้องพัดลมประมาณแบบนั้นคือคนส่วนใหญ่อ่ะมันอยู่ในชนชั้นกลางค่อนข้างสูงกับค่อนข้างต่ำที่เดือดร้อนอ่ะคนจนก็ไม่เดือดร้อนอะไรนี่เขาจนเขาก็กินตามภาษาจนคนรวยเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าเขารวยครับไอ้คนครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยอย่างผมก็เป็นครับ ผมผมโชคดีที่มีบ้านอยู่ผมโชคดีที่ผมมีสุขภาพแข็งแรงผมโชคดีที่ผมไม่เคย ขาดเรื่องกินอยู่เรื่อง อาศัยมีคนคอยช่วยช่วยน้อยช่วยมากผมก็ถือว่าโชคดีถึงการงานไม่ดีความรักไม่ดี การเงินก็ไม่ดีด้วย เออทั้งงานทั้งเงินทั้งความรักไม่ดีเลยสักอย่างเลยอ่ะเออไม่ดีแต่ว่าผมไม่ต้องดิ้นรนค่าเช่าบ้านผมไม่ต้อง ผมเลือกที่จะมองแต่ข้อดี ผมเลือกที่จะมองแต่ข้อดีเท่านั้น สิ่งที่มันสมมุติขึ้นมาครับสิ่งที่มันสมมุติขึ้นมา มันก็เป็นเรานี่แหละสมมุติขึ้นมาเองไม่มีใครสมมุติขึ้นมาหรอก จะสุขหรือทุกข์เราว่าเป็นคนกำหนดเองนั่นแหละครับ โดยภาพรวมอ่ะถ้าคุณใจกล้าใจถึงคุณก็แรงใส่ไปเลย ถ้าใครมันไม่รู้เรื่องต้องการยาแรงคุณก็ให้ยาแรงเข้าไปเนี่ยฟันซะหัวแบะ <laughs> อ่ะนะครับ เดอะสตาร์นั่นหมายถึงว่า โดยภาพรวมมองภายนอกอ่ะคุณอาจจะคนอื่นเขามองนะสมมติว่าคนอื่นเขามองคุณไม่เห็นจะลำบากอะไรเลยก็มีงานทำดีนี่อ่ะก็มีบ้านมีครอบครัวที่ดีนี่แล้วคุณต้องดิ้นรนอะไรอีกอะต้องแบบทะยานอยากอะไรอีกอะ นั่นแหละครับ คนอื่นเขามองอ่ะ ประมาณว่าเอาให้คุณเห็นภาพเข้าใจง่ายคุณจะเป็นคนชั่วหรือคนเลวอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าใครมอง สมมติว่าพ่อแม่เขารักคุณมากยังไงเขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีนะครับ ถ้าคนมันเกลียดคุณน่ะต่อให้คุณทำดีทำอะไรแค่ไหนคุณหายใจดังมันก็เกลียดเพราะคนมันไม่ชอบเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ใครมันก็อยู่ที่สมองของคนที่เขาเกลียดคุณเขามองคุณไม่ได้ทำให้เขาเกลียดแต่เขาเขาพร้อมจะเกลียดถูกไหมครับแล้วในความจริงก็คือเราจะเป็นคนยังไงเรานี่แหละรู้ดีนะครับถ้าอยากรู้ว่ากูเป็นยังไงมึงต้องมาคุยกับกูมึงไม่ใช่ไปคุยกับคนอื่น อ่ะนะครับหลักการคิดง่ายๆนะครับผมไม่ชอบทำอะไรที่ ให้คนอื่นเอาเปรียบ ยอมได้ได้แลกกันวัดใจอ่ะมามึงใช้กูมาอ่ะกูจะลองดิมึงจะมีน้ำใจกับที่กูมีน้ำใจกับมึงไหมอะไรประมาณนี้นะครับถึงที่สุดผมทำงานมาเกือบยี่สิบกว่างานแล้วมั้ง ผมก็ออกเองทั้งนั้นเลยแล้วผมก็ไม่เคยออกแบบว่าเสียหายด้วยผมออกก็ออกเลยผมไม่มาสนใจเงินชดเชยไม่สนคือที่สุดแล้ว จะให้ผมอยู่แล้วจะเพิ่มเงินเดือนให้มึงต้องเพิ่มตั้งแต่หกเดือนแรกหรือหนึ่งปีแรกแล้วไม่ใช่รอมาสามสี่ปีอย่างนี้ คนรวยนะครับหรือเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้เก่งหรอกครับ ถ้าเขาเก่งเขาไม่จ้างเราหรอกครับเขาก็ทำคนเดียวให้หมดไปเลยดิถ้าเก่งอะ แต่เขาฉลาดคิดแค่นั้นเองเขารู้ว่าใครจะมาทำอันนี้ได้ทำนี้แทนเขาได้เขาแค่สมมุตินะเขาเป็นเจ้าของออฟฟิศบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งเขามีพนักงานหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขาขอแค่คนละสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จากคนที่ทำงานร้อยคนเนี่ยแค่นี้เขาก็สบายแล้วถูกไหมครับ ในกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าคุณอยาก มีชีวิตที่สุขสบายถ้าคุณค้าขายอ่ะคุณก็รีบทำตัวหรือหาวิธีทางทำให้เป็น คนที่เป็นเรียกว่าขายส่งให้เร็วที่สุดแค่นั้นนะครับคุณก็กอบโกย นะครับ ผมเคยเดินตลาดสำเพ็งโหแม่ค้าเอาแบงค์พันมานับกันแบบเป็นฟ่อนๆแบบ โอ้โหเจ้นี่โควิดเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมเจ้โอ้ยนี่มันยังน้อยนะเนี่ยที่เจ้จับนี่มันจะเฉียดล้านนะปึ้งปึ้งผมคำนวณมันเป็นล้านจริงๆเมื่อก่อนมันได้ยิ่งกว่านี้ฮะ ขายได้วันละเป็นล้านล้านเนี่ยนะใช่ โอ้โหแม่เจ้า โอ้แม่จ๋า แล้วยังไม่รวยอีกเหรอเจ๊ยังมันเหนื่อยอยู่ทำไมอ่ะ ก็มันมีภาระก็ เป็นธรรมดาครับมีภาระอยู่ไม่มีใครไม่มีภาระไม่มีใครมีปัญหากันงั้น อ่ะคนเกิดวันพุธนะครับคนเกิดวันพุธโดยภาพรวมถือว่าดีแต่ในเนี้ย ความทะยานอยากหรือความอยากที่ดีขึ้นไปกับชีวิตดีขึ้นกว่านี้อ่ะมันไม่ใช่เรื่องผิดครับและคุณก็สามารถทำได้แค่คุณต้องมีสติในการไตร่ตรองว่าศักยภาพของคุณกับสิ่งที่คุณจะไปแลกอ่ะมันมันได้มันคุ้มอย่างนั้นจริงไหมอย่างที่คุณอยากได้จริงไหมในช่วงสัปเจ็ดวันที่ผมจากวันเนี้ยวันที่ยี่สิบหกเนี่ยไปถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะในในรอบเจ็ดวันของคุณนะมันเป็นด้านดีคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆคุณคุณก็น่าจะมองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะก็พร้อมที่จะไปนะครับถ้าไปก็ไปถ้าไม่ไปคุณทำงานเสริมคุณก็ทำเลย สงสัยก็แค่ทำความเข้าใจสงสัยก็เรียนรู้มีอยู่แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยครับ เรื่องความรัก ก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ดีนะ ถ้าไม่ดีก็คืออย่างเงี้ยเก้าเหรียญเนี่ยไม้สาวพระเสน่ห์เนี่ยเหมือน เขามีเงินใช้มีชีวิตสุขสบายใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยอะไรได้แต่ว่าเรื่องความรักเขาอาจจะไม่ดีก็ได้ นี่คือรากรากศัพท์ของไพ่เก้าเหรียญนะครับมีเงินใช้จ่อยสบายสุขสบายทุกอย่างแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นไม้สาวพระเสน่ห์ก็ได้เขาอาจจะมีแฟนมีคู่นั่นแหละครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอะแต่ว่า มันไม่มีความสุขในการชีวิตคู่ก็บางทีก็ใช้เงินซื้อความสุขในด้านนี้ก็มีนี่คือเรื่องจริงมีนะครับ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จความโชคดีที่ที่ทุกท่านปรารถนาที่จะเป็นที่จะได้ที่จะมี ความรวยอ่ะ มันรวยไม่ได้ทุกคนหรอกครับ เช่นเดียวกับความสุข ว่าความสุขอ่ะมีได้ทุกคน เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกเป็นคนรวยและมีความสุขหรือเป็นคนรวยอย่างเดียวแล้วไม่สุข คุณก็เลือกได้นะครับ คำตอบง่ายๆ เมื่อไหร่จะรวย ก็ตอบได้ว่าง่ายๆพอเท่ากับรวย นะครับง่ายๆเลยถ้าพอเมื่อไหร่ก็แปลว่า เพราะว่าความรวยมันวัดไม่ได้หรอกครับ มีเดือนละหนึ่งล้านผมว่าผมรวยแล้วล่ะ ถ้ามีเงินหนึ่งล้านทุกเดือนเข้าในบัญชีผมให้ผมได้ใช้จ่ายผมว่าผมรวยแล้ว บางคนเดือนเข้าเป็นร้อยล้านเดือนเป็นพันล้านเดือนเป็นหมื่นล้านก็ยังคิดว่าตัวเองไม่รวยอยู่ นะครับ มันก็เลยไม่มีมาตรฐานว่าว่าคนรวยจริงๆมันเป็นไงในความรู้สึกผมนะคนอื่นก็แล้วแต่ความคิดนะแต่สำหรับผมอะ มึงจะรวยได้ยังไงในเมื่อมึงไม่เอาไม่เคยจับเงินเลยด้วยซ้ำแค่มองตัวเลขในบัญชี แล้วสามารถทำให้ตัวเองเครียดได้ <laughs> แล้วที่ที่ที่มีเลขเงินในบัญชีตั้งเยอะแยะนั่นหมายความว่าไงอ่ะ ต้องการอะไรกับชีวิตอีกอ่ะ อืม มีเงินแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างคนที่ไม่มีเงินหรือคนจนๆทำไม่ได้ก็มีเยอะครับไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจครับ ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับ พ่อแม่จนแต่เราก็รวยได้ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไม่เกี่ยวกับ เชื้อโรค <laughs> ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากรวย ก็คิดแบบคนรวยครับคนรวยเขาไม่มีข้อแม้ คนอยากรวยเขามีจะไม่มีข้อแม้ทำอะไรที่เป็นเงินเป็นทองที่เป็นการต่อยอดให้เขารวยเขาทำหมดนะครับ ต้องหน้าด้านบากบั่นอะไรเงี้ยเขาทำหมด เจ้าสัวในประเทศไทยทั้งหลายอ่ะส่วนมากก็การกับชีวิตมาก มากถึงมากที่สุด รักคนยากแต่เกลียดคนง่าย ไม่ใช่ดิรักคนยากแต่หลงคนง่าย ไอ้เรื่องเกลียดก็อีกเรื่องนึงอ่า ตามด้วยแจ็คไม้เท้าเอ้ย The Sun คนวันอังคารก็ได้ The Sun นะเมื่อวานเนี้ย The Magician Star เก้าไม้เท้า ไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าคือไพ่การงาน เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นนะครับ ไพ่ใหญ่ก็จะมี The Sun The Strength The Magician แล้วก็ The Star แล้วก็ The Hermit หนึ่งห้าใบเลยครึ่งหนึ่งเลยอะ แน่นอนครับเมื่อมีไพ่ใหญ่ถึงห้าใบนะครับก็จะส่งผลดีทางเรื่องการงานของท่านธุรกิจของท่านนะครับมันเป็น ธรรมชาติของไพ่ยิปซีครับไพ่ใหญ่เขาจะให้โชคเรื่องการงานนะครับ Magician จะบอกอะไร Strength บอกอะไร The Sun บอกอะไร The Star บอกอะไรขึ้นอยู่กับ The Hermit The Hermit คือคนที่เก็บตัวคนที่กำลังกำลังไม่ใช่กำลัง <laughs> กำลังจะเข้าถึงชีวิตจิตใจของตัวเองกำลังเข้าถึง ทบทวนอ่ะเหมือนทบทวนของตัวเองหรือจะเรียกว่าปลีกเว่ก็ได้นะบางคนบางบางบางคนก็อาจจะเป็นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยไพ่แจ็คดาบเนี่ยมันกระโจนขนาดนี้มันไม่ปลีกตัวแล้วล่ะมันจะพร้อมจะฟันหัวเขาแบะอยู่แล้วแหละมันชัดมาก แล้วก็ยังเป็นแจ็คไม้เท้าด้วยแจ็คไม้เท้าก็ยกล้อก็พร้อมจะออกตัวเหมือนกันนะครับ The Hermit ก็เลยกลายเป็นว่า ทบทวนอย่างไตร่ตรอง